สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินเปล่านะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 10 ไร่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยพระอยู่ใกล้ชุมชนเลยนะคะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ อยู่ติดถนนลาดยางกว้างค่ะทุกท่าน ปัจจุบันก็ปลูกเป็นข้าวอยู่นะคะทำนาค่ะ ด้านหลังมีสวนมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ การเดินทางสะดวกเชื่อมต่อทะลุได้หลายเส้นทางเลยค่ะ อยู่ใกล้คาเฟ่ด้วยนะคะ อยู่ใกล้บ่อตกปลา อยู่ใกล้บริษัทและร้านอาหารต่างๆ เรียกได้ว่าทำเลตรงนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นธุรกิจก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นบ้านแนวสไตล์บ้านสวนก็ได้ค่ะ พื้นที่ 10 ไร่นะคะ แต่ราคาก็จะตามพื้นที่เลยนะคะ ราคาไร่ละ 1,590,000 บาทค่ะ ไร่ละนะคะ มีทั้งหมด 10 ไร่ อยู่ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์บางใหญ่การ 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดห้วยพระ 500 เมตร อยู่ใกล้เทอเรสคาเฟ่ 300 เมตร อยู่ใกล้บ่อปลาลุงเอก 1.5 กิโลเมตรนะคะ สนใจต้องการเจรจาต่อรองราคาหรือว่าต้องการนัดเข้าชมแปลงจริงนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ